สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะ วันนี้ตอนกลางคืนแล้ว ก็เลยคิดว่าจะมารีวิวอีกในช่วงเวลา บ้าน ช่วงเวลาบ้านเนี่ย จะตอบแทนด้วยว่า ที่บ้านนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลย ในการรีวิวบ้านเราจะค่อยๆรีวิวไปเนาะ โอเค มาเริ่มรีวิวบ้านกันก่อนเลย ก็คือ นี่ก็คือโซฟาของเรา แต่มันเรียกว่าเก้าอี้แต่มันเด้งดึงดีนะคะเพื่อนๆ ต่อไป นี่เป็นที่ทานอาหาร พวกเรากินอาหาร กัน ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ และก็นี่ก็คือชั้นวางของที่เราไว้สำหรับวางของนี่สเปรย์เพื่อฆ่าเชื้อโรค นะคะเพื่อนๆเห็นไหม แต่นี้ถ่ายด้วยกล้องนะจะมองไม่เห็น โอเค ต่อไป นี่ห้องครัวของเรานะครับ มีตู้เย็นด้วยนะคะเพื่อนๆ และ เรามี โต๊ะทำการบ้าน นะ เอาไว้สำหรับเขียนอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆ หลังจากรีวิวบ้านกันเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ